จังว่า ต่อจากนี้ ขอประกาศรายงานตน เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยน้อแม่ให้ทุกคนรู้จักฉันผู้ที่มาแสดงแล้ว นี่ละเด้อจานสำรอง สำรองเด้อแม่เด้อ สำรองตัว อ้าวน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรองแท้ว่าปลอมแปลงแม่แต่น้อยสำรองเด้อซื้อคอยเตเริ่มขังดอกก่อนมา ซื้อสำรองดอกจ้าย่อมาจากจอสรอเด้อแม่เด้อจานสำรองเด้อยายบ่แม่นจอสอ รอย